นี่เลยค่ะทิวทัศน์ข้างทางนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะฤดูร้อนนะคะ ทิวไม้นะคะ นี่ค่ะข้างทาง เส้นทางของที่นี่เขาจะให้ขับอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะที่นี่ การใช้ถนนหนทางก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะถ้าความเร็วเกินกว่ากำหนดเนี้ย ก็ถูกปรับเหมือนกันนะคะปรับเยอะด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง คือค่อนข้างจะเป็นประเทศที่มีวินัยมากๆเลยค่ะสำหรับประเทศเยอรมันประเทศหนึ่งเลยนะคะถ้าหรือในประเทศยุโรปแถบอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะนี่เลยค่ะวันนี้แดดดีนะคะหลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะก็ยังจะดีต่อไปจนถึงน่าจะเป็น ทั้งอาทิตย์นะคะแล้วอาทิตย์หน้าก็น่าจะมีฝนแต่ก็คงไม่เยอะมากนะคะก็เดี๋ยว ดูวิวไปพร้อมๆกับพี่หน่องเลยแล้วกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ บ้านเราจากที่นี่ก็อีกประมาณ8กิโลเมตรนะคะก็จะถึงนะคะเนี่ยในระหว่างทางนะคะเพื่อนๆก็เต็มอิ่มนะคะเต็มอิ่มไปกับนะคะทิวทัศน์ข้างทางได้เลยนะคะ ช่วง หน้าร้อนนะคะก็คือเราจะได้ ความอุดมสมบูรณ์ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ได้เห็นอากาศนะคะได้เห็นอากาศนะคะที่ดีมากๆนะคะ พื้นที่แถบนี้นะคะหรือว่าเรียกว่า เป็นทั้งประเทศเยอรมันนะคะเขาจะอนุรักษ์ความเขียวนะคะ แล้วก็ เรื่องการตัดต้นไม้นี่ ก็คือเขาก็มีกฎหมายของเขาล่ะค่ะก็ค่อนข้างเข้มงวดเนาะก็จะต้องมีการอนุญาตกันประมาณนั้นค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวด้านหน้าจะมีวงเวียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเลาะไปด้านขวามือจ้ะ สักครู่นะคะ
ตอนนี้ขากลับนี่จะค่อนข้างย้อนแสงอาทิตย์นะคะ <laughs> แต่ก็เนาะวิวก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ข้างทางนะคะ นอกจากจะเขียวด้วยต้นไม้แบบธรรมชาติแล้วนะคะ ก็ยังเขียวด้วยนี่ค่ะ ต้นข้าวโพดนะคะไร่ข้าวโพดยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ที่นี่นะคะ นี่เลย
เส้นทางแบบนี้ค่ะ พี่หน่องก็เลยอยากเก็บวิวไว้นะคะ เพราะว่าเวลาหน้าหนาวฤดูใบไม้ร่วงหลังจากเดือนประมาณสัก November นี่ก็คือพฤศจิกายนเนาะ ใบไม้พวกนี้จะร่วงหมดเลย หรือไม่ก็จะเป็นสีน้ำตาล ก็คือไม่ได้มีความเขียวแบบนี้เลยค่ะ คือคนละเรื่องแบบถ้าเป็นฉากของภาพยนตร์ก็จะเป็นภาพยนตร์คนละเรื่องเลยค่ะ มันเปลี่ยนเป็นอีกฤดูหนึ่งนะคะ มีหน้าร้อนฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ ฤดูหนาวค่ะสำหรับประเทศนี้นะคะ ก็เลาะไปเรื่อยๆ <laughs> นะคะ ก็เส้นนี้จะมาเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาวิวมาฝากอีกนะจ๊ะเพื่อนๆ